สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านเกษมสันต์นะครับผมแบบบ้านเกษมสันต์นะครับจะมีความสูงอยู่ที่ฐานบ้านเนาะสูงอยู่ที่1.20 เมตรนะครับก็คือจากกระเบื้องตรงนี้ถึงพื้นคอนกรีตรอบบ้านนะครับ1เมตร20 เซนนะครับผมแล้วก็เป็นหลังคาปั้นหยามุงหลังคากระเบื้องคอนกรีตนะครับผมเนาะมีระเบียงนะครับหน้าบ้านกว้างนะครับ7เมตรลึก11เมตรพื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่77ตารางเมตรนะครับผมเนาะตรงนี้นะ แบบบ้านเกษมสันต์มี2ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องโถงนะครับผม1ห้องครัวนะครับแล้วก็1ระเบียงนะครับตรงระเบียงจะเป็นม้านั่งเหล็กนะครับบวกกับไม้ สำเร็จรูปนะครับผมตรงนี้นะ มีบันไดหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านชัดเจนนะครับเป็นบันได5ขั้นนะครับผมเนาะตรงนี้นะ อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตานะครับของแบบบ้านเกษมสันต์นะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแปลนภายในนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผม77ตารางเมตรนะครับเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการเขาเรียกว่าที่พี่ต้องการยกพื้นสูงนะครับ1เมตร20เซนนะครับผมเนาะตรงนี้นะ ถ้าคนยืนก็หน้าอกเลยครับผมเนาะสำหรับพื้นบ้านนะครับผมตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดหลังคาออกให้พี่ FC นั้นได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมจะค่อยๆพูดนะเพราะว่าบางครั้งผมพูดเร็วผมก็พูดตะกุกตะกักเหมือนกันนะครับถึงจะพูดช้าก็ตะกุกตะกักเหมือนเดิมนะครับผมก็ ฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะ นะครับผมอันนี้เป็นแบบบ้านแปลนบ้านเกษมสันต์นะครับห้องนอน1ห้องนอนที่2นะครับห้องนอนทั้ง2ห้องจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับผมแล้วก็มีห้องน้ำรวมอยู่ที่ ห้องครัวนะครับผมนี่เป็น ห้องโถงนะครับแล้วก็ระเบียงนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่ตอนที่เราเดินขึ้นบันไดขึ้นมาเลยนะครับว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้บันไดนะครับเป็นบันได5ขั้นเนาะเราเดินขึ้นมานะครับก็จะเจอกับระเบียงนะครับระเบียงนะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ที่7เมตรนะเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ7เมตรแล้วก็เสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2เมตรนะครับระเบียงจะมีขนาดอยู่ที่2เมตรคูณ7เมตรนะครับผม ก็สามารถวางโต๊ะนะครับเพื่อที่จะกินเนื้อย่างหรือสังสรรค์ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสังสรรค์ปีใหม่สงกรานต์หรือเทศกาลต่างๆนะครับผมเนาะเราก็สามารถวางโต๊ะแล้วก็ กินเนื้อย่างหรือสังสรรค์ได้นะครับผม อันนี้เป็นรายละเอียดการตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหรือหินทรายนะครับผมเนาะตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นประตูหน้าบ้านนะครับ ประตูหน้าบ้านจะเป็นแบ่ง4บานนะครับ จะเลื่อนสลับตรงกลางนะครับ เลื่อนออกแบบนี้นะครับผมซ้ายขวานะครับผมตรงนี้นะ อันนี้เป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะครับ เดินเข้ามานะครับ จะเจอกับห้องโถงนะครับ ห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ5.50 เมตรนะครับผมเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ นะครับ อยู่ที่5.50 เมตรนะครับผมเนาะ สำหรับห้องโถงมีหน้าต่าง1บาน1ด้านนะครับ แล้วก็บานเขาเรียกว่าประตูหน้าบ้านนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับ ห้องโถงนะครับเหมาะสำหรับการติดแอร์ 12,000 BTU นะครับ ก็สามารถติดแอร์แล้วก็อยู่ในห้องแอร์ได้นะครับผมเนาะจะเป็นขนาดพื้นที่พอดีพอดีเลยนะครับผมไม่เปลืองแอร์นะครับบ้านหลังนี้เนาะแบบบ้านเกษมสันต์นะ ต่อไปนะครับผมพาเข้าไปดูห้องนอนที่1นะอันนี้คือประตูห้องนอนที่1แล้วก็ตัวนี้เป็นประตูห้องนอนที่2นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องนอนที่1ก่อนนะครับผมเนาะห้องนอนที่1จะมีขนาดอยู่ที่4.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับเนาะผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้4.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3.50 เมตรนะครับผม เดินเข้ามาในห้องนอนที่1นะครับก็จะเจอกับประตูห้องน้ำตรงนี้เนาะเปิดเข้ามานะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับผม ส่วน หน้าต่างนะครับของห้องนอนที่1จะมี2บานนะบานที่1บานที่2นะครับเนาะ ด้านที่1ด้านที่2นะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับในห้องนอนที่1จะมีขนาดอยู่ที่1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับก็จะมีส่วนประกอบต่างๆก็ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกสายฉีดชำระฝักบัวนะครับแล้วก็ราวแขวนผ้านะครับมีให้เนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะครับผมเนาะของห้องนอนที่1เนาะ เราไปดูห้องนอนที่2นะครับก็เปิดประตูเข้ามาตรงนี้นะครับผมเนาะเปิดเข้ามานะครับสำหรับห้องนอนที่2ก็มีขนาดเท่ากันกับห้องนอนที่1นะครับ3.50 เมตรคูณ4.50 เมตรนะครับผมมีหน้าต่าง2บาน2ด้านเหมือนกันนะครับผมด้านที่1ด้านที่2บานที่1บานที่2นะครับเนาะเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะมี ขนาดอยู่ที่นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ4.50 เมตรเนาะ นี่เป็น ประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับขนาดของห้องน้ำนะครับ1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ1.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้1.50 เมตรเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ครบครันนะครับแล้วก็มีทางห้องน้ำทั้ง3ห้องจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งให้1บานนะครับทุกห้องเลยนะครับผมเนาะ เราไปดูที่ห้องต่อไปนะครับห้องต่อไปเนาะก็คือห้องครัวนะครับประตูทางเข้าห้องครัวจะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับเป็นบานเลื่อนสไลด์นะครับเนาะเราเลื่อนมานะครับก็จะเจอกับห้องน้ำนะครับแล้วก็ซิงค์ครัวนะครับแล้วก็ที่วางไม่ว่าจะเป็น วางตู้กับข้าวหรือเครื่องซักผ้าก็วางได้นะครับในบริเวณส่วนนี้นะครับผมเนาะขนาดของห้องน้ำนะครับก็อยู่ที่ขนาด 1.50 m คูณ 1.50 m นะครับผมสำหรับห้องครัวนะครับก็ 3.50 m คูณ 3.4 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.40 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3.50 เมตรนะครับเนาะมีซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ซิงค์ให้1อันนะครับผมเนาะ นี่เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับเปิดประตูทางลงหลังบ้านลงมาก็จะเจอกับบันไดนะครับ5ขั้นเหมือนเดิมนะครับมีราวกันตกให้ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับผมอันนี้เป็นแบบบ้านเกษมสันต์นะครับเนาะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของแบบบ้านเกษมสันต์นะครับเนาะ แบบบ้านหลังนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับอยู่ที่77ตารางเมตรเดี๋ยวเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปิดโครงหลังคาให้พี่ FC นั้นได้ดูว่า ไม่ว่าอาเสจันทันแปเมทัลชีตหรือกระเบื้องนะครับว่าอะไรคือส่วนประกอบเป็นยังไงบ้างนะครับผมส่วนในแบบแปลนก็จะเป็นรูป3มิติเหมือนกันที่อยู่ในที่ผมได้เปิดแล้วก็ได้หมุนให้พี่นั้นได้ดูนะครับเป็นภาพสีนะครับสำหรับแบบแปลนบ้านนะครับผมเนาะ นี่ผมกำลังหมุนซ้ายขวาหน้าหลังให้ดูนะครับผม หลังคาทรงปัญญานะครับมีจุดเด่นอยู่ก็คือการระบายความร้อนนะครับแล้วก็การอุ้มความร้อนนะครับจะทำได้ดีกว่าแบบบ้านโมเดิร์นนะครับผมเนาะแล้วก็มีความเขาเรียกว่านะมีความ สวยงามอยู่ในตัวนะครับสำหรับแบบบ้าน ทรงปัญญานะครับผมก็แล้วแต่มุมมองบางคนชอบโมเดิร์นบางคนชอบปัญญานะครับแล้วแต่ความชอบจริงๆนะครับผมตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านเกษมสันต์นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมปิดเปิดลงให้ดูพี่ๆจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับผมจะได้เปิดปิดไปให้ดูทีละตัวนะครับผมไปที่อาเสก่อนเนาะอันนี้คือเหล็กอาเสนะครับเหล็กอาเสจะวิ่งบนหัวเสาวางบนแผ่นเพจนะครับทุกต้นเลยนะครับผมนี่คือเหล็กอาเส นะครับเนาะ พอเราติดตั้งอาเสนะครับเราก็จะมาติดตั้งดั้งนะครับดั้งก็คือตรงนี้เนาะนี่คือดั้งนะครับผมพอดั้งแล้วก็มาติดตั้งอกดั้งแล้วก็มาติดตั้งสันตะเข้นะครับอันนี้คือสันตะเข้นะครับผมเนาะ พอติดตั้งสันตะเข้นะครับเราก็จะมาติดตั้งจันทัน นะครับผมเนาะตรงนี้ พอเราติดตั้งจันทันนะครับเราก็จะมาติดตั้งแปหลังคานะครับพอตั้งแปหลังคาก็จะมาติดตั้งเชิงชายนะครับผม ลำดับขั้นตอนนะครับในการทำงานผมพูดสลับกันอยู่นะครับผมเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอาเส ดั้งอกดั้งตะเข้สันแปรแล้วก็เชิงชายนะครับมันสามารถสลับปรับเปลี่ยนกันในขั้นตอนการทำงานนะครับผมเนาะตรงนี้นะ จากนั้นนะครับเราก็มาติดตั้ง กระเบื้องนะครับแล้วก็ติดตั้ง ครอบสัน นะครับผมตรงนี้นะ นะครับนี่คือส่วนประกอบของโครงหลังคาของแบบบ้านเกษมสันต์นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 0984804500 นะครับราคาแบบแปลนอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมเนาะส่วนรายละเอียดต่างๆผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผมหรือต้องการที่จะติดต่อก็สามารถโทรสอบถามกันได้เลยนะครับผมเนาะ นี่คือแบบบ้านเกษมสันต์นะครับก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแบบบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งโมเดิร์นหรือทรงปัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหรือหลังใหญ่นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ